ใครไม่ช่วย ช่างช่วย สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับรายการ Little HIPPOPO นะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะพามาเดินเล่นกันที่ CHANG CHUI นะคะ หลังจากที่รัฐบาลผ่อนปลนนะคะ ให้สามารถเปิดร้านได้นะคะ วันนี้เราก็เลยจะพามาเดินกันที่ CHANG CHUI ในวันที่ฝนตกพรำๆชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ พอเข้ามานะคะเขาก็จะมีนะคะ map นะคะที่จะให้เราเดินตามไปสถานที่ต่างๆ ว่าเราจะไปไหนล่ะเขาก็จะมีแบบพื้นที่ให้โดยที่ด้านล่างเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็น Event Exhibition Hall เป็น Eat and Drink นะคะ เป็น Studio and Shop เป็น Play นะคะ เพื่อนๆ คนไหนที่อยากจะเดินแบบไปในพื้นที่ที่ตัวเองคิดมาแล้ว ก็เดินตามนี้ได้เลยตาม map ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาแล้วนะคะ ที่ CHANG CHUI นะคะ ก็ตอนนี้ก็จะเห็นว่าก็จะมีร้านค้าต่างๆนะคะ ที่เข้ามาเปิดกันแล้ว ในส่วนใหญ่ก็จะเห็นก็จะเป็นงานเสื้อผ้ามือสอง ใช่ไหมงานของตกแต่งบ้าน แล้วก็จะมีร้าน paint เล็บด้วยนะคะ สวยกรุบกริบ
อ๋อ อันนี้ร้านแดกครับ ใช่ไหม
ร้านอะไรนะคะ
ร้านแดก
ร้านแดกใช่ค่ะ
อุ๊ยเดี๋ยวก่อนนะมันมีอีกคำหนึ่ง
แดกดิ้นตรงนู้นนี่
ห้ามพูดนะครับว่าคำเดียวอาจจะไม่สุภาพ
<laughs>
อ๋อแล้วนี่คือร้านอาหารมาที่เป็น Fine Dining จำลองเอาเครื่องบินจริงๆมาทำเป็นร้านอาหาร
ขึ้นไปก็จะเป็นร้านอาหาร แต่วันนี้เราได้เข้าไปกันนะคะ
ใช่เพราะเรายังไม่ได้เตรียมตัวมา
ใช่
เราอาจจะเตรียมตัวมาวันหลัง
นาโฮแบงคอก ซึ่งใน CHANG CHUI เราต้องบอกก่อนว่าเวลาเข้ามามันก็จะมี street art ก็จะมีร้านอาหาร ให้เราได้เลือกช็อปเลือกชิมกันได้เลยที่นี่ ร้านนี้น่ารักมาก
ร้านนี้น่ารัก
ดูเป็นแบบ Aloha มากเลยเป็นร้านขาย
ใช่ใช่
milk tea เป็นชานมไข่มุก น้องหมึกสีชมพู
นี่ตัวอะไร นี่ก็เป็นทางอีกทางหนึ่งที่ออกมาจากลานจอดรถเนอะ
ใช่ค่ะที่เราเดินเข้ามา
ตรงนี้ถ้าใครเอารถมาก็จะไปจอดอยู่ด้านหลัง CHANG CHUI นะครับ
วันนี้ชุ่มฉ่ำฝนตกปลอยๆเย็นๆ
โอ้ย
เดินไม่ร้อน
เตี๋ยวเรือบิน
ก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นชามละ25
อยากกินจัง
บาทนะคะ
อ๋อนี่เขาก็มีป้ายเนาะ ป้ายบอกอะไรมั่ง
เขาก็จะมีป้ายบอก location นะคะ เพื่อนๆ คนไหนแบบไม่กดตังก็ไปกดตังก่อนได้เลยมี ATM บอก นะคะไม่ได้เดี๋ยวประสงค์ลานไม้ดูจิตแล้วอะไรก็ช่างอะไร
ใช่
เพื่อนๆ คนไหนสนใจ งงส่วนไหนก็มาเดินดูป้ายได้เลยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราจะพามาที่ลานหน้าเครื่องบินยักษ์ตรงนี้นะคะ เราก็จะพามาเดินดูตลาดที่เป็นสินค้ามือสองต่างๆนะคะ ก็จะมีร้านค้าที่มาขายสินค้าเป็นแบกระดินเนาะนี่ก็จะเป็นหนังสือมือสองค่ะ แล้วก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้าเครื่องประดับนะคะ มีร้านขายต้นไม้นะคะ แล้วก็จะมีร้านอาหาร ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็น
เน
รางเนย
ย
นี่นะคะก็จะเป็นตลาดมือสองสุขเปลี่ยนมือนะคะ ทุกวันพฤหัสถึงวันอาทิตย์ ซึ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 17 ที่เรามาเดินกันนะคะ
ใช่ อันนี้ก็จะเป็น feel เหมือนสไตล์แบบเกาหลีนิดนึงนะ
ก็จะเป็น kiosk ที่ขายอาหารนะคะ หลาย ๆ ประเภท ที่เราเดินมาเนี่ยก็อันนี้จะเป็นฮอทดอกนะคะ แล้วก็ด้านซ้ายก็จะเป็นร้านฉลอง ก็จะเป็นร้านอาหาร
อ๋อ Warehouse
Warehouse Less Warehouse
Less Warehouse นะครับ นี่ชีวิตชีวา
อันนี้ก็จะเป็นลานกิจกรรมนะคะ ซึ่งมาเล่นดนตรีกันตรงนี้ค่ะ แต่ว่าตรงเนี้ยเขายังมันฝนตกด้วยแหละ เขาก็มีการเปิดเพลงแจ๊สคลอไป ได้บรรยากาศอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ฝนตกด้วย
ใช่
มีแจ๊สคลอเบาๆ
โอ้ปลายทางนั้นจะเป็นบ้านคุณบ๊วย บ้านบ๊วย
ใช่บ้านบวยร้านอาหารบ้านบวยนะคะ
ร้านอาหารบ้านบ๊วย
ของพี่บวย
อุ้ยอันนี้ก็เหมือนจะเป็นลานกิจกรรมอีกหนึ่งลาน
คือต้องบอกว่าใน CHANG CHUI อ่ะมันก็จะมีลานกิจกรรมค่อนข้างเยอะ จะมีศิลปะที่แบบแสดงอยู่ในนี้ค่อนข้างเยอะมาก
ใช่ ใช่ แล้วถ้าใครเป็นแบบสายแบบถ่ายรูปนะ มาถ่ายที่นี่ได้เยอะมาก เพราะว่าจะมีทั้ง background มีทั้งประติมากรรม มีทั้งการตกแต่งต่างๆ เอื้ออำนวยให้สายถ่ายรูปเลย
ใช่ แต่ว่าก็ต้องทยอยเดินไปหานะคะ
ต้องบอกว่า
เพราะว่ามันก็จะมีซ่อนอยู่ตามหลืบตามมุมนะคะเพื่อนๆก็ต้องไปหากันให้เกิดเก็บให้ครบ
<chuckles> ใช่ใช่ วันนี้ก็ต้องพูดกันนิดนึงว่าเราอาจจะทำอะไรที่มันไม่ถนัดนิดนึงนะฮะ เพราะว่าฝนมันตกด้วย มันก็เลยดูแบบว่าไม่ค่อยถนัดถนีเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น CHANG CHUI แกลเลอรี่นะฮะ ก็น่าจะยังไม่มีการแสดงอะไรสักอย่าง
ใช่ ในหลาย ๆ โซนก็เหมือนว่าเขาก็ยังไม่ได้เปิดแบบ เปิดเต็มร้อยยังไม่ได้มีการแสดงที่ศิลปะ เยอะเหมือนเท่าแต่ก่อน พอเลี้ยวเข้ามานะคะก็จะมีร้านเป็น
ร้านนี้ รู้สึกจะชอบ ร้านนี้
เล็กร้านนี้น่ารักร้านเล็ก ๆ นะคะที่เขาก็จะขายของต่างๆ
ร้านนี้ อ๋อข้าวหมูข้าวหมูทอดข้าวเนื้อทอดอุ้ยราคาดีด้วยเริ่มต้น49 บาท นะครับแต่ว่าไม่เปิด นะครับ
อันนี้นมหมีปั่นสีเหลืองน่ารัก
นมหมูปั่นนี่
ตามมาด้วยมาเฟียชีสอันนี้แหละค่ะ เราจะมากินกัน เราเจอแล้ว
<chuckles> เราเจอแล้ว
เราจะมาทานอันนี้
นะครับอันนี้อ๋ออันนี้ก็เป็นพวกครัวซอง
แล้วก็ขนมปังครัวซอง จริงๆ ร้านน่ารักมากเลยที่เนี่ย ร้านเขาแบบน่ารักมาก
น่ารักเยอะ อันนี้มีช่างเชื่อมครับอันนี้เป็นช่างเชื่อม
ถ้าเป็นสมัยก่อนที่เราเคยมาไอ้ช่างเชื่อมตรงนี้เหมือนจะเป็นเวทีที่แบบ
น่าจะเป็นเวทีเล่นดนตรี
ใช่จะให้แบบว่าให้คนเข้ามาเล่นดนตรีกัน
เขาก็มาเป็นลานกิจกรรมเนี่ยเพื่อที่แสดงออกเนอะเขาจะแอบ
ใช่ แต่ตอนนี้น่าจะยังไม่มียังมีไม่ได้
อันนี้ก็จะเป็นหม่าล่านะครับ Chicken อุ้ย อันนี้มีกะโหลกสีทอง
ตรงนี้ก็จะเป็นประติมากรรมหัวกะโหลกสีทองนะคะ ซึ่งสมัยก่อนเขาจะมีการปล่อยไดไอที่เป็นแบบเป็นควันๆอย่างเงี้ยสร้างบรรยากาศ คือจริงๆตรงนี้มันถ่ายรูปได้หมดเลย แต่ว่าวันนี้ฝนมันตก
ฝนมันตกเท่านั้นเองนะครับเขาก็เลยแบบไม่ถ่ายรูปกัน อันนี้เราก็จะมาวนนะฮะในวงเวียนหัวกะโหลกสีทองสักหนึ่งรอบนะครับว่าจะมีอ๋อมีช่วยสโมสร
ชุยสโมส ร
ช่วยสโมสร
มีแท ทู
อันนี้ก็แท็กทูครับ แต่จริงๆแล้วที่เดินเดินมาเนี่ยถ่ายได้ทุกจุดเลยนะ
เป็นสตูดิโอสอนเต้นนะคะ
เป็นสตูดิโอสอนเต้น อันนี้ก็จะมีพวกแบบ art นะฮะพวกประติมากรรม
อันนี้ก็เป็น street art มีประติมากรรมฝาผนัง ข้างหน้าเราเห็นวัวร้องไห้
วัวร้องไห้ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร
อเนกประสงค์มีน้องคิงคอง
อเนกประสงค์อเนกประสงค์จากว่าน่าจะเป็นคำนั้นนะแต่ว่าเขาเล่นคำ
อเนกประสงค์
อุ้ย
เราไม่กล้าเข้าไปเรากลัวแล้ว
อุ้ย
มีน้องคอง
ก็ มีน้องคองอันนึง
ตรงนี้มันก็อย่างที่บอกอะอเนกประสงค์ก็เอามาใช้ไงใช้แบบอเนกประสงค์ อุ้ย
อะไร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 
แมลงแมลงมีแมลงอยู่ข้างใน
อะไร คิดว่าเป็นพี่คองฟื้น
จ่าย
ไป ก็เดี๋ยวเราจะลองดูสักร้านหนึ่งนะครับว่าเราจะซื้ออะไรก่อนดี
น่าจะ เราอยากกินคอนดอกนี้
โอเคเขาชื่อว่าอะไร
มาเฟียชีส สวัสดีค่ะไส้กรอกชีสไส้ทอดชีสชีสแท่ง combo ชีสนี่มันเป็นยังไงอะคะ
ก็จะเป็นชีสแท่งใหญ่ค่ะแล้วก็
แล้วก็มีชีสราดอีก เอา combo ชีสก็ได้
combo ชีสนะคะด้วยผงซุปด้วยหนึ่งผงซอสด้วยสองช้อน
ผงชีสค่ะ
ผงชีสนะคะซอสอะไรดี
ซอสมะเขือเทศค่ะ
อย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
ครับอันนี้ของผมใช่ไหม อ๋อ
combo ชีสชีสยืดยืด แล้วก็
ครับครับโอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ดูชีสดิมีชีสยืดอยู่อีกทีนึง
อืม
ใช่ค่ะเป็นหนัง
อ๋อขอบคุณค่ะ
อ๋อ
ไก่ซอสเกาหลี
อ๋อครับขอบคุณมากครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับโอ้พี่ใจดีมากเลย
อันนี้ มาเฟียชีสค่ะที่ CHANG CHUI
โอเค ที่ CHANG CHUI
นี่นะคะเป็นหนังไก่ซอสเกาหลีนะคะโรยงาอีกทีหนึ่ง
นะครับ
แต่เราขอชิมอันนี้ก่อน
อืม
เธอเห็นชีสนี่ไหม เธอเห็นชีสยืดนี้ไหม
โอ้โห
อีกคำหนึ่ง อร่อย
ชิม
เนี่ยค่ะ
พี่เขาใจดี
เป็นหนังไก่นะคะ
นะครับ
คลุกซอสเกาหลีแล้วก็มีงา
อืม อืม
คือทางร้านมาเฟียชีสเขา ให้ลองชิมดูนะคะเพื่อนๆ อร่อย25 บาทเอง
เตี๋ยวเรือบิน
ก๋วยเตี๋ยวเรือบิน25 บาทอิ่มอร่อยเหาะไป เรามาต่อกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือบินชามละ25 บาทนะคะในเมนูเขาก็จะมีทั้งหมูและเนื้อนะคะเส้นก็จะมีเส้นหมี่เส้นเล็กเส้นใหญ่บะหมี่เหลืองวุ้นเส้นแล้วก็ไม่มีเส้นเกาเหลานั่นเองนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทานก๋วยเตี๋ยวเรือบินนะคะที่ CHANG CHUI อันนี้คือซากปรักหักพังที่เกิดขึ้นนะคะจากเราสองคนก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่โอเคเลยร้านหนึ่งนะคะก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมาก็มาตามลายแทงได้เลยอยู่ทางเข้าด้านหลังนะคะฝั่งประตู2เลยนะคะร้านอยู่ตรง
ใช่
ติดกับเครื่องบิน โอเคเดี๋ยวเรามาคิดเงินกันนะคะแล้วเราก็จะไปต่อร้านต่อไป เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่านะคะเป็นไข่มุก brown sugar นะคะจากช่างชงใน CHANG CHUI นั่นเองนะคะ นมเข้มข้นเพราะเราสั่งเขาไปว่าหวานน้อยเพราะเราไม่ชอบกินหวานนมเข้มข้นน้ำตาลกลิ่นหอมแบบกลิ่นหอมน้ำตาลไหม้ของ brown sugar เจลลี่อร่อย รสชาตินัวๆ อร่อย ไปต่อกันที่ร้านสุดท้าย โอ้ยติมน่ารักมากวันนี้เราจะมาลองกิน อุ้ยมีอันนี้ด้วย
หืม
มีโคน
ปาร์ตี้เซ็ตเหรอ
ตัวนี้ค่ะ
ได้ค่ะ เป็นปาร์ตี้เซ็ตนะคะ แล้วเป็นรสอะไรบ้างคะ
ค่ะ
หรือว่าเอาทุกรสเลย แต่ทางร้านจะมีอยู่9รสนะคะต้องตัดออกรสหนึ่งนะคะ
อ๋อ
เอามะพร้าวน้ำหอม
เอามะพร้าวหอมนะคะ
ค่ะ ขอบคุณ มินิโคนน่ารัก
ขอดูหน่อย
ชื่อร้านไอศติมนะคะ ไอศครีม วันนี้เรามาลองปาร์ตี้เซต8รสชาติเป็นมินิโคนเล็กๆนะน่ารักขอลองก่อน ก็ขอลองที่รสส้มก่อนนะคะ รสส้ม รสส้มนี่ส้มส้ม
อืม
ก็คือส้มสายน้ำผึ้งนั่นเอง อันที่สองนะคะ จะเป็นสตรอเบอรี่
อืม
สายสตรอเบอรี่ต้องมาลองแบบชื่นใจมาก เรามาลองที่ราสเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่เนี่ยมันจะมีรสชาติที่มันแบบมีความอมเปรี้ยวอมหวาน แล้วก็มี cookie and cream Cookie and cream ก็จะเป็นนมวานิลานะคะมีคุกกี้ รสนม fresh milk ก็หลังจากที่รัฐบาลนะคะ ผ่อนปลนให้เราสามารถเข้าไปทานอาหารในร้านอาหารได้นะคะ วันนี้เราก็เลยพามาตะลุยที่ CHANG CHUI นะคะ วันนี้เราพามาลองทานถึง 4 ร้านเลยทีเดียว วันนี้รายการ Little HIPPOPO นะคะ ต้องขอลาไปก่อนนะคะ คราวหน้าเราจะพาไปช็อปไปชิมชิลที่ไหนนะคะ ติดตามกันเลยนะคะ บ๊ายบาย